OPPO A93 ใครใช้รุ่นนี้อยู่บ้างครับนี่ลูกค้ามาเปลี่ยนจอมาดูวิธีแกะฝาหลังกาวซีลไว้รอบๆแค่นี้ครับผม เป่าวนไปเรื่อยๆปึ๊บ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  นี่แผ่นทองคำเปลวอาจจะหลุดล่อนได้ครับถ้าสภาพแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บความร้อนได้ที่เราก็นี่สอดใส่ไปเลยพลาสติกกับพลาสติก จะได้ไม่มีบาดแผล ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม แผ่นทองคำเปลวบอกแล้วว่าอาจจะหลุดล่อนได้ นี่ปึ๊บ